สวนทุเรียนอำเภอแกลง สามสิบเอ็ด ไร่ ไร่ละ เก้าแสน บาท ไปหาดแม่พิมพ์เพียง สิบแปด กิโลเมตร ถนนคอนกรีตหน้าแปลงถึงถนนสุขุมวิทเพียง แปด กิโลเมตร ด้านหลังเป็นวิวเขาด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะสองด้าน บ้านสวนหนึ่งหลังพื้นที่ว่างอีก แปด ไร่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะท่านเจ้าของมาชมสวนนะคะ เดี๋ยวไปดูกับท่านเจ้าของเลยค่ะ แปลงนี้ท่านเจ้าของปลูกมาหกปีนะคะ แปลงนี้อะไรลุงก้านยาว
ก้านยาวก้านยาวครับ
สิบเอ็ดไร่
มันยาวไปข้างหลังด้วย
ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลงนั้นแปลงนั้นนะ
ตอนนี้คืออยู่กลางแปลงเวลาเที่ยงวันเลยนะคะ ก็ไม่ได้ร้อนแผดเผาเนาะ ท่านจะมาดูเป็นที่ดินสำหรับสร้างรีสอร์ทก็เหมาะเหมือนกันนะ เข้าเมือง สามสิบกิโล ท่านเจ้าของใช่ไหมคะที่กลางร่มเนี่ยใช่ไหมแปลงนี้ <laughs>
นั่นแหละเจ้าของ
เจ้าของสวนขายส่งราคาเท่าไหร่คะ
มันใกล้จะหมดแล้วเนาะมันอยู่ประมาณร้อยสี่มั้ง
โอ้ขนาดในสวนร้อยสี่เพราะฉะนั้นเราซื้อร้อย
เพราะมันมันมันปลาย
สองร้อยกว่าบาท
ร้อย
ฤดูแล้วไงของของ
ร้อยเจ็ดสิบก็อย่าบ่นเลยเนาะ
ของระยอง
ขนาด
หน้าสวนร้อยสี่ร้อยห้า
เออหน้าสวนร้อยสี่ร้อยห้านะคะ
เออมันจะหมดฤดูของระยองแล้วไงหมดแล้วแหละ
คือ ทำทุเรียนทั้งปีดีใจอยู่วันเดียวเนาะเพราะได้ได้เก็บเงิน <laughs> แล้วก็เสียใจวันต่อมาก็คือหมดแล้วค่ะ ไม่พอขายนะ แปลงนี้หน้ากว้างติดถนนข้างหน้าเนี่ยค่ะ จะเป็นถนนอบตสองพี่น้องสมานมิตรนะคะรถจะวิ่งตลอดเลยเข้าไปหาดแม่พิมพ์แค่เท่าไหร่คะพี่ สิบแปดกิโลเนาะ
น่าจะ
ประมาณ
เยอะมาดู
ยี่สิบนาทีก็ถึงละ
ใช่ใช่ครับ
โอ้นี่นี่นี่มาดู
อืม
นี่ค่ะ
กันยา
ค่ะ ไม่เคยเจอพันก้านยาวเลยนะคะ นี่ ลูกนี้ถ้าขายประมาณเท่าไหร่คะลุงเนี่ย ประมาณกิโลเนี่ยสองโล
ใช่ ลูกนี้มาสามร้อยกว่า
สามร้อยกว่า มีกี่ลูกต้นนี้ เก็บไปแล้วหนึ่งลูกเมื่อกี้ถ่ายให้ดู มีเงินก็ไม่ได้นะคะ เจ้าของไม่ขายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมาเป็นเจ้าของเองเลยนะคะ ปลูกเองเลยไหมหรือว่าให้พี่สาวดูแล
ให้พี่สาวช่วยปลูกช่วยดูแลจากกรุงเทพมาสอง
เออ
ความนวลมันไม่ได้เนี่
ร้อยโล
อืม
ยนวลได้
คนที่ดูก็คือเป็นพี่สาวกับพี่เขยสองคนไม่ไหว
ใช่ครับ
เราก็จะมาฝากเขาอีก
ใช่
เขาบอก
ใช่
ฉันก็ไม่ไหวแล้วอย่ามาฝากฉันเลยขายก็แล้วกัน ก็คือถ้าลูกค้ามาดูจะชอบเป็นหนึ่งในสามแปลงนี้ก็ยังขายเนาะ
ก็ขายแยกแปลงได้
ค่ะมีทั้งหมดสามแปลงติดถนนทั้งสามแปลงเลย
ครับ
อันนี้เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ใช่ไหมคะ
พันธุ์ฮอลแลนด์ครับ
มะละกอฮอลแลนด์นะ
เดิมเป็นของพี่ชาย
อ๋อ
พี่ชายแล้วก็ขายไป
ค่ะ
งั้นแดนมันก็จะมาเนี่ยแล้วก็สุด
ค่ะ
แล้วก็แปลงของผมมันก็จะเป็นแนว
ค่ะ
เป็นแนวทะแยงไปถึงต้นทุเรียนประมาณเนี้ย
อ๋อราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ไร่ละเก้าแสนฮะ
ไร่ละเก้าแสนรวมทั้งหมดก็สามสิบเอ็ดไร่เท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ดไร่เศษฮะจำไม่ได้แน่
สามสิบเอ็ดไร่แล้วก็มีที่งอกนะ มีสวนทุเรียนมีอันนี้คือเพิ่งลงไปหนึ่งปีใช่ไหมคะ
หนึ่งปีใช่ครับ
อันนั้นเกือบสองปีละ
อันนั้นด้านบนเกือบสองปีแล้ว
ค่ะ แล้วตอนนี้หกปี
แล้วก็ สวนใหญ่หกปี
ค่ะ
หกปีแล้วก็ด้านที่ถัดสวนใหญ่ไปตรงนู้นก็สองปีฮะ
ค่ะอันนี้อุ้ยเห็นภูเขาข้างเนี่ยเขาเรียกภูเขาอะไรคะคุณกฤษ
อันนี้ เอ่ออันนี้เขากระโปรงฮะ
เขากระโปรง
อันนี้เขาน้อย
ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นเขาน้อยแล้วก็ ใหญ่สุดอันนู้นเขาห้วยน้ำเขียว
ค่ะ
ฮะ
ถ้าเราไปท่องเที่ยวตรงนี้แนะนำตรงไหนท่องเที่ยวใกล้ๆบ้างคะแถวนี้
แถวนี้ท่องเที่ยวเหรอจะมีเป็นสวนเกษตรอะฮะ
ค่ะ
ออชัดปาร์คอะครับ ก็จะอยู่หลังเขาอันนี้ครับ
ออชัดปาร์ค
ออชัดปาร์คค่ะสามารถ search ดูได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็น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 สวนเกษตรแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าสามารถแล้วก็มีที่พักด้วยอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งแปลงนี้เราก็มาทำได้เหมาะเลย
ใช่ใช่ฮะ
เพราะว่าของเราเห็นบอกมีน้ำที่เป็น สาธารณะเป็นสระน้ำเหรอคะ
เป็นสระน้ำสาธารณะใช่ครับ
อ๋อประมาณแปดไร่ สระลูกนั้นอะ
ประมาณว่า ใช่ใช่
แต่ของเราเองก็มีบ่อน้ำเป็นสระน้ำอยู่
มีบ่อน้ำด้วยฮะอยู่ด้านล่าง
หนึ่งไร่เนาะ
ใช่ครับบาดาลลูกหนึ่งอยู่ตรงใต้บ้านเอยเออข้างๆบ้านตรงเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะทำไมตัดสินใจขายนะคะ
เอ่อไม่มีคนทำฮะ <laughs> ทำไม่ไหวจริงๆใช่ฮะอาจารย์
<laughs> นี่ก็คือมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะคุณกฤษ ก็ยังทำงานประจำอยู่ที่กรุงเทพเนาะ
ใช่ครับ
ปกติฝากพี่สาวดูแลเขาก็อยากแบบไปทำอย่างอื่นละไม่ไหว
ครับ ใช่ฮะไม่ไหวแล้วก็เขามีลูกๆเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แบบสนใจเรื่องสวนอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะเดี๋ยวพาไปดูเห็นบอกมีบ้านบ้านขนาดยังไงคะคุณกฤษ
เป็นบ้านเอ่อ เดิมมันเป็นจะว่าสองชั้นก็ไม่เชิงมันมีใต้ถุนบ้านนะฮะแล้วก็ ตอนนี้มันก็เริ่มถมหน้าบ้านมาให้เสมอเอ่อกับพื้นปกติแล้วมันก็จะเหลือบ้านชั้นเดียวแต่ชั้นล่างอ่ะมันมันมันเป็นเขาเรียกอะไรอะใต้บ้าน
ใต้ถุนบ้าน
อ่าใต้ถุนบ้านมันสามารถที่จะเก็บของอะไรพวกนี้ได้ครับ
เป็นบ้านตั้งแต่คุณกฤษเป็นเด็กเลยเนาะ
ตั้งแต่เกิดมาเลยฮะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะเห็นว่า อ่าลิลี่เป็นไงบ้างเดินดูอะไรลูก ถ่ายรูปเยี่ยมมาก นี่ก็จะเป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะ เห็นอย่างนี้นะคะแบบไปชั่งกิโลนี่แพงมากเลยนะคะมะละกอเนี่ย เราอยู่ในสวนเหมือนแบบไม่มีค่านะ
เมื่อกี้เราได้เดินดู
ยังยัง
ตรงนู้นเนี่ยอันนู้น นู้นปลูกไว้เต็มเลยใกล้ใกล้จะเก็บ
อะไรคะ ฮอลแลนด์ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเขาก็ขายรู้สึกหน้าเนี้ยแพงด้วยได้ตอนไหนนะเมื่อก่อนอ่ะ เก็บได้เมื่อไหร่
อีกแปลงใช่ไหมคะที่ลงมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ไว้ขายโลเท่าไหร่อะคะ
ตรงนี้ประมาณสามสิบ
โอ้ หน้าสวนก็สามสิบแล้วเหรอ
ใช่
อืม
เป็นช่วงช่วงหน้าหน้าของมันด้วย
ปีหนึ่งเก็บได้กี่ครั้งอะคะ ปีละครั้งเหรอ
เก็บตลอดเดี๋ยวเก็บแล้วเก็บยาวเลย
ทุเรียนสองปี
มันก็ อันนี้ทุเรียนสองปีใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้พันธุ์อะไรคะคุณกิต
หมอน
หมอนหมดเลยเนาะ ค่ะวันนี้แม่อุพามาดูที่ดิน อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะตรงนี้อยู่ที่ ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะที่ดินแปลงนี้เลยนะคะด้านหน้านี่เลย ติดถนนสาธารณะสองด้านนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ยาวหนึ่งร้อยเมตรค่ะ ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ด้านนี้เป็นถนนสาธารณะคอนกรีตค่ะ หน้าแปลงหันหน้าทางทิศตะวันออกนะข้างทางเข้าแปลงนะคะเป็นยกสาธารณะ ลาดยางไฟฟ้าสามเฟส ยาวสองร้อยเมตรค่ะ ตามแปลงไปเลยนะคะผังแปลงตามโฉนดที่อู้ขึ้นให้ค่ะโซนด้านหน้าค่ะติดถนนเนี่ยค่ะทุเรียนพึ่งลงไปอายุปีกว่านะคะอีกสามปีเนี่ยค่ะรับรองว่าก็จะสวยเหมือนแปลงด้านหลังนะคะ ซึ่งเจ้าของปลูกไปนะคะเก็บผลผลิตได้แล้วคือยี่สิบกว่าต้นเลยนะคะอายุหกปีเก็บผลผลิตได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจที่ตัดต้นยางค่ะนี่เห็นไหมคะแถวนี้จะเป็นต้นยางสูงๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งภูเขาเนี่ยมีแต่ต้นยางหมดเลยนะ ตอนนี้ ทุเรียนนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะแล้วก็รสชาติทุเรียนเนี่ยอูชอบมากๆเลยนะคะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยค่ะจะแห้งร่อนหอมอร่อยนะคะสำหรับทุเรียนระยองท่านที่เคยกินก็น่าจะไม่ผิดหวังเลยนะคะห่างของแปลงก็คือ เกือบสิบเมตรนะคะเนี่ย แล้วมีระบบเป็นสปริงเกอร์ให้ระหว่างแถวนะคะแล้วก็มีที่ต้นด้วยค่ะ ระบบน้ำนะคะที่นี่จะมี บ่อน้ำเก็บน้ำให้ประมาณหนึ่งไร่นะคะ แล้วก็มี สระน้ำสาธารณะอยู่ด้านหลังของบ้านนะคะ ก็เพียงพอนะคะในการปลูกทุเรียนจะมีที่ดินด้านหลังอีกประมาณแปดไร่ที่เป็นที่ว่างอยู่นะคะ สามารถที่จะมาสร้างเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ ก็ด้านหน้าเป็นสวนทุเรียนด้านหลังก็มาสร้างเป็นร้านอาหารรีสอร์ทบ้านพักนะคะ ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไร่ราคาเพียง เก้าแสน บาทเท่านั้นเอง ค่ะนี่ก็คือเป็นทุเรียนแปลงข้างเคียงติดกันนะคะ ผลผลิตแบบ ไม่พอขายค่ะ แล้วก็ต้นนี่คือสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ นี่ถ้าเรามาได้แปลง ด้านหน้าก็จะได้ต้นที่สวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นทุเรียนระยองที่สมบูรณ์จริงๆเลยนะคะ แล้วก็ติดภูเขานะ รสชาติ อร่อยมากๆเลยนะคะ